สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon 5 นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นรถเชฟโรเลตคอวิด Z06 นะครับผมนะนี่รถคันนี้แหละ แต่งมาแล้วครับผมนะนี่ดูว่าโอ้นี่รถสวยนะรถสเปคอเมริกันนะนี่ครับผมนี่เป็นรถพวงมาลัยซ้ายฮะนี่ ดีป้ายทะเบียนอันนี้จะเป็นป้ายทะเบียนเขมรนะในทะเบียนกัมพูชานะ โอเคนะ <laughs> รถก็ต้องเขมรดิ ใช่ ดูฮะนี่เป็นไงรถสภาพก็สวยนะเนี่ยสวยมากเลยนะ ดูที่ภายใน โอ้สวยสวยจัดเลยฮะ อ๋ออันนี้ก็แต่งแล้วครับผมนะลองแต่งแล้วนะโอเคมา โอเคฮะเราจะไปลองสตาร์ทเครื่องดิ ดูว่าฟังเสียง งอ สุดยอดมาก <laughs> เสียงรถในเกมมันจะเปลี่ยนแปลงครับผมแต่โมเดลอันเดิมแน่นอนนะโอเคจัดไป เดินทางเลยแล้วกันนะ นี่อ่ะเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ <laughs> งอสุดยอดมาก นะแล้วออกค้างหน่อยขออภัยด้วยนะ โอเค ไป texture อาจจะบ้างหน่อยนะเพราะว่าผมใช้การ์ดจอ AMD ครับผมนะ หลายๆคนก็เป็นนะผมโอ๊ยตก อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยโอ้ โอเคอะ ไปเลยอะในขับรถเล่นชิวๆขับรถเล่นชิวๆในครับผม ผมว่าขับง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ยภาคนี้ ขับง่ายง่ายกว่าภาคสี่ครับผมนะ หรือว่าประเทศเม็กซิโกอะ ดูดิหมู่บ้านโคตรสวยอะ ค้างโอ้โหแหลก เอ้ยค้าง <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย <laughs> เห็นไหมระบบเสียงเบรกรถมันจะเปลี่ยนแปลงครับผมบอกว่าให้มันสมจริงเลยนะ ขับชิดขวาผมต้องขับชิดขวานะ ห้ามขับเลนซ้ายนะเพราะว่ามันเป็นประเทศเม็กซิโกครับผม เกมนี้มันเป็นประเทศเม็กซิโกนะ ก็ขับเหมือนที่เราเขมรนั่นแหละ เขาขับแบบนี้แหละส่วนใหญ่ โอเคฮะ ไปเลยแล้วนี่เห็นไหมเขาวิ่งเลนขวาไหมออกซ้ายดีกว่าครับผมออกซ้ายดีกว่า ดูภายในสวยมาก ป่าก็ไม่ได้เยอะเลยนะ ผมว่าภาคนี้ดูดีกว่าภาค4ครับผมภาค5ดีกว่าภาค4ครับผม ถ้าภาค5เนี่ยภาคนี้มัน ฤดู winter มันจะไม่มีหิมะเลยนะ ไม่มีหิมะแน่นอนอยู่แล้วแหละนั่นแหละ ถ้าเป็นภาค4มัน ถ้าเป็น winter มันจะมีหิมะส่วนใหญ่เลยผมเกลียดฤดูหิมะมากเลย นี่แหละผมชอบภาค5มากกว่าภาคนี้แหละโอ๊ยโอ๊ยเบรกโอ๊ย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 เบรกไม่อยู่ โมแต่พูดอยู่ได้ โอเคเราจะไปวิ่งทางด่วนเนาะนี่แหละตรงนี้แหละแถวนี้แหละวิ่งทางด่วน ต้องปรับตัวหน่อยนะขับรถเลนขวาเนี่ยต้องปรับสมองหน่อย เขาเหมือนสปป.ลาวนั่นแหละ เขมรนั่นแหละกัมพูชานั่นแหละ นี่แหละการขับรถเมืองนอกเขาขับแบบนี้แหละเหมือนประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละ ก็ใช่ไง ดูว่าเขาวิ่งขวาไหมดูดิ ชิดขวาตลอดเลยเห็นไหมดูดิ เอาค้างขอโทษด้วย <laughs> ออกขวาออกขวา เราต้องหาที่ไหนสักแห่งอะ เราไปเอ โอ้โหโหโหเสียงรถโคตรเท่อะ เท่มาก ดูว่า น้อยอ่ะเป็นไงโคตรสุดว่ะ อ๋อทำไมเขา <laughs> รถสวนมาเฉยเอ้ยเอ้ยนั่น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  โคตรแม่มึงเอ้ย <laughs> เอาละจังหวะนี้ ต่อไปจีอาซูป้า หรือว่าอ๋อ เป็นไงล่ะ สุดปะล่ะ ในอ่ะ ดิฟโชว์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 น้อยอ่ะ แอ้ค้าง <laughs> หน่อยครับผม เสียงรถโคตรสุดยอด ว้าว โอ้โหแจ่มอ่ะ โอ้โห เป็นไง สุดปะล่ะสุดดิ <laughs> โคตรสุดอ่ะน้องๆโคตรสุดอะครับน้องๆนะ โอ้โห เอาละจังหวะนี้ เบรกเบรกด้วย แซงซ้ายฮะเวลาแซงรถต้องแซงซ้ายฮะ ดูที่ป้าย ดูที่ไม่ใช่อันนี้ป้ายไม่ใช่ stop นั่นนี่มันเป็นป้าย alto นี่ป้ายภาษาสเปนนะผมสเปนลาตินอเมริกันนะผมนี่ประเทศเม็กซิโก ไป ไม่ใช่ป้าย stop นั่นนี่ เพราะว่าอยู่ในประเทศเม็กซิโกครับผม แต่ทะเบียนรถเนี่ยใส่ติ๊กเกอร์เอาครับผมชอบทะเบียนเขมรลาวนั่นแหละ ให้ขับเหมือนของจริงนั่นแหละนะ โอเคโอเคเรามาแข่งเนาะ นี่ road racing อะจัดไป โซโล่เลยแล้วกันนะ
If Horizon's official events don't satisfy you, then it's time to make your own.
อ๋ อ
Introducing Event Lab.
อะไรครับเนี่ย โอเคเราเลือกนี่แหละ แต่ว่านี่ไง นี่รถเราก็ได้จัดไปฮะ ถือว่าสนุกนะสนุกดูสนุกมากๆเลย ในเขาปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะเนี่ย นี่คนใส่แมสด้วยครับผมเพราะว่ามันมีโควิดไงโควิด -19 แน่นอนนะ จริงๆเกมนี้ มันมีระบบใส่แมสได้ด้วยนะ ป้องกันโควิดนั่นแหละ ก็ใช่ไงนั่นแหละ นี่ทะเบียนเขมรด้วยฮะดูดินี่รถสไตล์อเมริกันนะ สุดยอดมาก <laughs> โอ้ มันอ่านว่าอะไรวะลูนัสสปีชใช่ไหม เริ่มเลยรออะไรฮะ โหดูขอแซงแม่งก่อนไว้ แม่งแซงก่อนเฉย เฮ้ยเราไปดิเราไป เอาค้าง โอ้โห ไปเรื่อยๆครับไปยาวๆเราไปเอ้ยอย่าชนดิ แน่ๆโอ้โหไอ้เคมโลเนี่ยเฮ้ย ชนเข้าไป เราไป โอเค เบรกแล้วซ้าย เบรกไม่อยู่ <laughs> ไม่เป็นไร มา ในขอแซงนะขอแซงก่อนนะโอ้ เป็นไงโอ้ยชน <laughs> ดิฟเนี่ยเป็นไงล่ะโคตรสุดว่ะ สุดมากเลยอ่ะสุดว่ะท่านผู้ชม เอาละโอ้โห โอ้ย เอ้ยชน <laughs> โอ้โหเสียงดิฟโคตรสุดว่ะสุดยอดมาก อารมณ์ดีกว่าภาค4เลยนะเนี่ย เสียงรถก็โอเคนะเนี่ยเสียงรถมันจะเปลี่ยนแปลงครับผมนะ โอ้โห ผมว่าขับง่ายนะเนี่ย ง่ายกว่าภาค4นะนี่ โอ้โห ดิบดิบดิบโอ้ยชน นี่เวลาเข้าไปในหมู่บ้านอาจจะแหลกหน่อยนะเพราะว่าโมเดลมันเยอะครับผม frame rate อาจจะ drop หน่อย นะ ในเข้าเส้นชัยไปได้สวยอะ นี่ ที่หนึ่งเว้ย <laughs> สุดยอดมาก
Hey kid, this is the Horizon Tour.
อะไรอ่ะ
It's the place to be out with friends, sit back and, well, tour across Mexico.
อ๋อ Horizon Tour เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยว ค่อยทำก็ได้เนาะ
You should check it out when you have the time.
งอมาดูหมู่บ้านนะเรามาชมดูที่หมู่บ้านนะเอาค้าง ดูดิหมู่บ้านนะ โอ้หมู่บ้านโคตรสวยอ่ะดูดิ หมู่บ้านสวยมากหมู่บ้านไม่ได้มิสโกอ่ะ อาจจะมีต้นคริสต์มาสหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันคริสต์มาสครับผมก็ใกล้วันขึ้นปีใหม่แล้วครับผมนะ อ้าค้าง อย่าค้างดิโอ้ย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 ค้าง อะไรจะขนาดนั้นโด ดูวะ นี่แหละต้นคริสต์มาสนะ สวยมากเลย รถสวนมาเวรกรรม เบรก เสียงรถโคตรสุดยอดอ่ะ โอ้รถแม่งสวนมา <laughs> ภาพสวยมากอ่ะท่านผู้ชม ภาพสวยโคตรๆเลย โอ้โหโอ้โหเป็นไง ดูดิหมู่บ้าน หมู่บ้านโคตรสวยอ่ะเฮ้ย รถสวนมา <laughs> ย่ารถ <laughs> โอ้โหเห็นไหมเขาวิ่งขวาตลอดเห็นไหม มันคือเม็กซิโกครับผมนะ โอ้โอ้ โอ้ยเกือบชน โอเคเรามาสำรวจเมืองรอบๆฮะ ไม่ใช่เมืองดิหมู่บ้านขอเรียกหมู่บ้านนะผม หมู่บ้านเม็กซิโกครับผม ผมว่าดูดีกว่าเนี่ย ผมชอบมากเลยเม็กซิโกอ่ะ นี่แหละประเทศเม็กซิโก นี่ไอ้รถสวนมา <laughs> ดิบโชว์นะดิบโชว์ ดิบกลับขออภัยด้วยนะ โอ้โห โอ้โห
Ojo, superstar. Alex is busy, but he told me to tell you there's a classic off-road vehicle in a barn not far from the festival.
อะไรกันเนี่ย โอ้โหโอ้โหเกือบชนเกือบชนรถสวนมา <laughs> ไปเลยแล้วโอ้รถแม่งต้องดูขวาดีๆด้วยนะ ก็ต้องมองขวาด้วยเวลาขับรถเลนขวาเนี่ย ต้องดูกระจกขวาด้วยนะ นี่แหละมันสลับกันไง คนขับรถมันสลับกันนะถนนเลนก็เหมือนกันถนนเลนก็สลับกันนะ สุดว่ะโคตรสุด โอ้โหชน เอาชนเฮ้ยเราไปดิ เอาขับยากจังวะ เอ <laughs> อ๋อแล้วขับรถกินลมชมวิวอะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โหเป็นไงสุดยอดมากล่ะสุดยอดมากเลย เน่เน่เน่รถสวนมา <laughs> โอ้ โห ขับง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ย เป็นไงล่ะโคตรสุดว่ะ โอ้โห รถมีเกียร์10ด้วยอ่ะเฮ้ย มีเกียร์10ด้วยอ่ะท่านผู้ชม อันนี้จูนเอานะอันนี้จูนเอา อันนี้ผมโหลดจูนเอา No โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาละจังหวะนี้ ขอแซงนะ รถขับยากหน่อยนะเนี่ยเพราะว่าเกมนี้ต้องขับเลนขวาครับผมนะ ต้องชิดขวาครับผมชิดขวา อย่าไปอยู่เลนซ้ายครับผมเพราะว่ารถมันสวนมาครับผม ชิดขวาตลอดเลยเห็นไหม ผมวิ่งขวาผมนะ โอเคไม่ต้องพูดมากละโอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ชน <laughs> ผมว่าเอาลมได้นะเอาลมได้อยู่ ประเทศเม็กซิโกอะ เราไป โอ้โหสุดยอดมากนะฮะ โอ้โหเสียงเบรกโคตรแจ่ม โอเคคลิปนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นการกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ